สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก เพชรโชคมาอยู่อุบลเด้อมาอยู่บ้านอยู่อุบล สวัสดีทั้ง FC ทั้งหลาย สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเออ ผมมาอยู่อุบล มาอยู่บ้านครับ มาเที่ยวครับ หนีโควิด ผมหนีโควิดมาอยู่อุบล หนึ่งอาทิตย์ ดึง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  มาอยู่หนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านกลับกรุงเทพ เออ โอ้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  โอ้ หนาวแม่มึงโจกเอ้ย นั่น ดื้อ อยู่ข้างในนี่แม่ นี่อยู่ข้างในนี่นี่เงิน ดึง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 กระจกมาอยู่บนดื้อขนาดเลย เบาไป นึกว่าอะไรสิสบายเบาสบายเลย ดึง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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แมงวีกระไร ฮ้อนขนาดแมงวีกระไรโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเลยไหนไหน ไหน ไหน